สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับช่อง เดอะแจกซอคเกอร์ครับวันนี้ครับเราก็มาแจกทีเด็ดสามตัวเน้นๆเหมือนเดิมนะครับจะสเต็ปจะเดี่ยวครับก็จัดกันได้ตามสบายเลยนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่ต้องการรับฟังข่าวสารข้อมูลแบบเชิงลึกแบบ exclusive นะครับผมนอกเหนือจากสามตัวที่เรา YouTube นะครับเรายังมีทีเด็ดนะครับผมฟุตบอลนะครับผมประจำวันนะครับผมนั้นๆนะฮะที่ลงทำการแข่งขันในทุกช่วงเวลาเลยก็ว่าได้นะครับแอดมาคุยที่ไลน์บ้านเขียวกันเยอะๆได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะแอดไลน์ ไอ ดี ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับแอดไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเธอแจกซอคเกอร์นะครับเหมือนเดิมครับกิจกรรมดีๆประจำเดือนมิถุนายนก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับกติกาและของรางวัลจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เดอะแจกซอคเกอร์แม่นจริง แจกจริง ของจริง วิเคราะห์แม่นยำ กับข้อมูลเชิงลึกและทัศนะเด็ดๆในแต่ละคู่
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่สามนะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับผมคู่ที่เราคัดมาให้นะครับจะเป็นยังไงลองมาดูกันเลยดีกว่าฮะคู่แรกครับเป็นทางด้านของซันบวกเจอกันทางด้านของอันฮิราวนะครับผมคู่ที่สองครับยูเวนตุสเจอกันทางด้านของวิดัตคาซาบรากรานะครับส่วนคู่ที่สามครับเป็นเรอัลมาดริดครับเจอกันทางด้านของปาชูก้านั่นเองนะครับยังไงแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านอย่างเดอะแจกซอคเกอร์กันด้วยนะครับเรามาต่อกันที่คู่แรกกันดีกว่าครับวันนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและเวลานะครับคู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเรดบูลซันบวกครับทีมจากออสเตรียครับเจอกับทางด้านของอัลฮิราวนะครับผมริยาดนะครับผมทีมจากซาอุดิอาระเบียคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีห้าตรงนะครับผมโดยทั้งคู่อยู่กลุ่ม H แข่งไปแล้วคนละหนึ่งนัดนี่เป็นนัดที่สองทั้งสองทีมครับเริ่มจากทางด้านของเรดบูลซันบวกครับแข่งไปแล้วหนึ่งนัดชนะหนึ่งครับอยู่อันดับที่หนึ่งมีสามคะแนนครับส่วนอัลฮิราวนะครับแข่งไปแล้วหนึ่งนัดครับเสมอหนึ่งครับมีหนึ่งคะแนนอยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนครับคู่นี้สถิติ Head to Head เนี่ยไม่เคยพบกันมาก่อนเลยนะครับงั้นเราไปเช็คฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมก่อนเลยครับเริ่มจากทางด้านของเรดบูลซันบวกครับเรดบูลซันบวกนะฮะนัดแรกฮะเพิ่งจะชนะทางด้านของปาชูก้ามา หนึ่งสอง แล้วก็ชนะทางด้านของราปิดเวียนนามา สี่สอง แล้วก็ชนะทางด้านของ เอฟ ซี บูไวลินนะครับผมมา หนึ่งสอง แล้วก็แพ้ให้กับทางด้านของสตรวมนะครับผมกรามมา สี่สอง แล้วก็ชนะทางด้านของออสเตรเลียเวียนนามา สองศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับแพ้เพียงแค่นัดเดียวชนะไปถึงสี่นัดนะครับส่วนฟอร์มการเล่นของอัลฮิลาลนะครับเพิ่งจะเสมอทางด้านของเรอัลมาดริดมา หนึ่งหนึ่ง ชนะทางด้านของกาดิชิยานะครับผมมา สองศูนย์ เสมอกับทางด้านของเมกะอันเวดามา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของอันฟาเตมา สามสี่ แล้วก็ชนะอีกครั้งหนึ่งครับให้กับทางด้านของอันโอบูลูบ้านั่นเองนะครับผมภาพรวมนะครับผมของทั้งสองทีมครับเป็นการพบกันของสองโมเดลสโมสรที่น่าสนใจครับซันบวกฮะคือโรงงานผลิตนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของยุโรปมีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนครับนั่นคือทางด้านของ Red Bull ฟุตบอลเน้นการ pressing สูงครับพลังงานและเกมรุกที่รวดเร็วในขณะที่ทางด้านของอันฮิราวครับคือมหาอำนาจลูกหนังแห่งเอเชียที่ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงดูดสตาร์ระดับโลกครับผมมารวมตัวกันมีเกมรุกที่จัดจ้านและคุณภาพเฉพาะตัวสูงมากครับนักเตะที่น่าจับตามองนะครับผมของทางฝั่งซันบวกครับคงหนีไม่พ้นทางด้านของโกนาเต้ครับกองหน้าครับแล้วทางด้านของออสการ์ครับ playmaker คนเก่งนั่นเองครับส่วนอัลฮิราวครับ
กองหน้าครับก็หนีไม่พ้นทางด้านของมิโตราวิชนั่นเองนะครับอีกคนก็คือทางด้านของซาเวียครับที่เล่นเป็นกองกลางครับส่วนสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับซันบวกสองครับส่วนอัลฮิราวครับก็สองเช่นกันครับคู่นี้จะจบด้วยผลเสมออย่างแน่นอนนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สองกันดีกว่าครับยูเวนตุสครับเจอกับทางด้านของวีดัสนะครับผมโดยคู่นี้เนี่ยจะลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตรงของบ้านเราหรือว่า ห้าทุ่มนั่นเองนะครับผมโดยคู่นี้เนี่ยอยู่ในกลุ่ม G ครับปัจจุบันให้แข่งไปแล้วคนละหนึ่งนัดครับโดยเฉพาะทางด้านของยูเวนตุสครับแข่งไปแล้วหนึ่งชนะหนึ่งครับแล้วก็วีดัสนะครับผมแข่งไปหนึ่งแพ้หนึ่งครับมีศูนย์คะแนนอยู่อันดับที่สามครับส่วนยูเว่อยู่อันดับที่หนึ่งคู่นี้นะฮะ head to head ไม่เคยพบกันมาก่อนเลยนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเราจะเริ่มจากทางด้านของยูเว่ก่อนเลยครับห้านัดหลังสุดยูเว่ครับเพิ่งจะชนะทางด้านของอันไอมา ห้าศูนย์ ครับแล้วก็ชนะทางด้านของเวเนเซียมา สามสอง ชนะอูดิเซ่มา สองศูนย์ เสมอลาซิโอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอกับโบโลญญา หนึ่งหนึ่ง ห้านัดหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยครับชนะสามแล้วก็เสมอสองครับส่วนทางด้านของวีดัสนะครับผมห้านัดหลังสุดครับเพิ่งจะแพ้ให้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สองศูนย์ ครับแล้วก็แพ้ทางด้านของทัวอาก้ามา สองศูนย์ ครับแล้วก็ชนะทางด้านของสตาร์มาโลเคนครับผม หนึ่งสอง แล้วก็แพ้ทางด้านของ เอฟ ซี ปอร์โตมา หนึ่งศูนย์ แพ้เซบีย่ามา ศูนย์หนึ่ง ห้านัดหลังสุดครับชนะเพียงแค่นัดเดียวแพ้ไปถึงสี่นะครับผมลองมาดูภาพรวมและบทวิเคราะห์สำหรับคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับยูเวนตุสครับในยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของติเอโกมอสตาครับจะมาพร้อมกับสไตล์ฟุตบอลที่เน้นการครองบอลและเทคนิคที่ยืดหยุ่นมากขึ้นพวกเขาเนี่ยต้องการชัยชนะเพื่อสร้างความมั่นใจในขณะที่ทางของวีดัสนะครับผมคาซาบรากราครับคือทีมยักษ์ใหญ่จากโมร็อกโกครับที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ
และก็มีเกมรับที่แข็งแกร่งเป็นจุดขายอยู่แล้วครับนักเตะที่น่าจับตามองของทางยูเว่ครับก็คงหนีไม่พ้นทางด้านของวราฮูวิสครับกองหน้าครับแล้วก็ทางด้านของวีดัสครับก็คงจะเป็นทางด้านของอันติยาฮารัตนะครับผมแบ็กซ้ายนั่นเองนะครับสกอร์ที่คาดวันนี้ครับก็คิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของยูเวนตุสครับสามส่วนวีดัสศูนย์นั่นเองนะครับผมเราไปต่อกันที่คู่สุดท้ายคู่ไฮไลท์เลยดีกว่าครับเรอัลมาดริดครับเจอกับทางด้านของปาชูก้าครับคู่นี้นะครับผมจะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงของบ้านเราครับอันดับตารางคะแนนล่าสุดครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าอยู่กลุ่ม H นะครับผมก็เรอัลมาดริดแข่งมาแล้วหนึ่งนัดปาชูก้าก็แข่งมาหนึ่งนัดครับโดยมาดริดแข่งมาหนึ่งนัดเสมอหนึ่งมีหนึ่งคะแนนอยู่อันดับที่สองครับส่วนปาชูก้าครับแข่งมาหนึ่งแพ้หนึ่งครับก็อยู่อันดับที่สี่ยังไม่มีแต้มนั่นเองนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในศึกฟุตบอลฟีฟ่าอินเตอร์เนชั่นแนลคัพครับเรอัลมาดริดถล่มไปสามประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมานี้เองนะครับลองไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมก่อนเลยครับเริ่มจากมาดริดก่อนเลยครับเพิ่งเสมอกันนั่นของอัลฮิลาลมา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของโซซิดัดมา สองศูนย์ ชนะทางด้านของเซบีย่ามา ศูนย์สอง ชนะมายองก้ามา สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ทางด้านของบาร์เซโลนามา สี่สาม ห้านัดหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนทางฝั่งของปาชูก้าครับห้านัดหลังสุดครับแพ้ให้กับซันบวกไป หนึ่งสอง แล้วก็ชนะให้กับทางด้านของตัสชากราครับผมมา สองหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของอันอารีครับผมมาในจุดโทษนะครับผมเสมอในเวลา หนึ่งหนึ่ง เนาะแล้วก็แพ้ให้กับทางด้านของคัพอเมริกามา สองศูนย์ เสมอกับทางด้านของคัพอเมริกามา ศูนย์ศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับลองไปดูภาพรวมนะครับผมของทั้งสองทีมก่อนเลยครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับมีขุมกำลังแนวรุกที่น่ากลัวสุดในโลกครับอย่างเอ็มบัปเป้วินิซิอุสและก็จูดเบลลิงแฮมครับจะลงสนามพบกับปาชูก้าครับแชมป์จากคอนคาเคฟซึ่งเป็นทีมที่โดดเด่นด้วยสไตล์การเล่นอันดุดันและเพรสซิ่งสูงภายใต้การคุมทีมของกิเยโมอัตมาดาครับต้องบอกว่าไม่ใช่เกมที่ปาชูก้าจะมาตั้งรับและรอโดนอย่างแน่นอนครับแต่พวกเขาเนี่ยจะพยายามเล่นในสไตล์ของตัวเองครับซึ่งอาจจะทำให้เป็นการเปิดเกมรุกและสนุกนะครับแล้วก็น่าดูเหมือนกันนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทางมาดริดครับก็คงจะหนีไม่พ้นเอ็มบัปเป้ครับวินิซิอุสจูดเบลลิงแฮมครับส่วนปาชูก้าครับก็ยังมีเรื่องของซีมอนรอนดอนครับแล้วก็ทางด้านของอิริกซันเชสกองกลางนั่นเองนะครับสกอร์ที่คาดครับเรอัลมาดริดสี่ปาชูก้าหนึ่งนั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้ก็คือบทวิเคราะห์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับชอบก็จัดขัดก็สวนแล้วไม่ว่ากันโอเคสำหรับวันนี้ฮะเรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งครับวันนี้ที่ให้ไปนะครับซันบวกครับจะเสมอกับอัลฮิลาลไป สองสอง ครับแล้วก็ทางด้านของยูเวนตุสจะถล่มวีดัสไป สามศูนย์ แล้วก็เรอัลมาดริดครับจะถล่มทางด้านของปาชูก้าไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคครับยังไงแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะแอดไลน์ ไอ ดี ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดัง ทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณ พร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอล ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหน หรือชอบลีกใด เราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเดอะแจกซอคเกอร์นะครับ add ไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
มีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะ ทุนน้อยกินไว การันตีโดยเดอะแจกซอคเกอร์นะครับ วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ
เรอัลมาดริดครับเจอกับทางด้านของปาชูก้าครับ
คู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ สิบ ท่านแรกครับ ย้ำนะครับ เพียงแค่ สิบ ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี หนึ่ง ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่ สาม สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับ ร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ